โอ้นั่งหลายเลย
อืม
ฮอด
หยุดแต่ก่อนว่าซั่น ปฏิคุยกันแล้วบ่ได้คุยซ้ำบ่ได้คุย
โอ้ยเป็นเช้าครับเป็นเช้าขนาด
ต้นสะแบงนะครับถ้านานาที่มีต้นสะแบงนี้จะเป็นนาน้ำท่วมนะครับ สมัยก่อนพ่อใหญ่นะครับโยมพ่อใจจูมท่านบอกว่าเวลาจะซื้อนาถ้ามีต้นทม ต้นสะแบงนะครับนานั้นจะเป็นนาน้ำท่วมถ้ามีต้นซาดนะครับ
ดอนว่า
ต้นซาดต้นเม็กนะครับจะเป็น จะเป็นจะเป็นนาดอนนะครับน้ำไม่ค่อยท่วมนะครับ
น้ำท่วม
มีเถียงนาหลังหนึ่งอยู่ครับแต่พังๆนะครับ ตรงโน้นคงจะมีญาติโยมอยู่นะครับเป็น บ้านคนนะครับ
น้ำเนาะเดี๋ยว
ครับ
พอขี่มาตรงนี้แล้วน่ากลัวเลยนะครับ
บ้านเคลื่อนแตก
ไม่น่าอยู่แล้วนะครับน่ากลัว
แก่เนี่ยครับ ผมมีผนังแก่เนี่ย
เอา
อัน
ตัวมันไหนวะ
จังว่าที่ ความ
ท่วมมาจังสี่สุปีอยู่บ่ครับ
นะ
ท่วมแบบนี้สุปีบ่ครับอันบ้าน
ปีปีห้า ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดแบบนี้นะครับ
โอ้
มันปีห้าร้อยเจ็ดห้าร้อยยี่สิบเจ็ดแบบลักษณะนี้ครับ
ห่วย
มีเรื่องกระท่วมด้วยเนาะ
อันอัน
นี่
อันท่วมได้หลายจังสี่เขายั่งบ่บานนี่
บ่ครับบ่บ่ยัง
เป็นหน้าป่าไปเลย
ครับเป็นหน้าป่าไปเลย
อันคืนว่าสิยั่งบ่ล่ะปีนี้
บ่ครับบ่ยังครับ
โอ้รัฐบาลเพิ่นซอยไล่เราเท่าใดเนาะ
นี่จะข่าวเป็นข่าวนะครับว่า
โอ้
ไอ้ไอ้อะไรว่าสิ่งนั้น
โอ้สาธุอนุโมทนาเด้อ
แต่ก็ได้บ่ได้นี่มันเป็นข่าว
เออบ่เป็นหยังดักบุญหลายก็สิได้
ไป
รัฐบาลได้
โอ้ยมันเริ่มน่ากลัวแล้วนะครับ คงจะประมาณเกือบสองเมตรอยู่เนาะ
ก็เลยนี่แหละครับที่สาม
ครับประตูนี้แล้วนี่ จะมันพี่ลึกเนาะ
ครับเลยล่ะสามนี่ครับ
สามมื้อนี้เนาะ
ครับ
อ่า
ที่ได้
ครับก็เลยอาทิตย์หนึงเนี่ยตาย โอ้ยครับบ่เลยครับบ่เป็นหยัง
ครับถ้าเป็นน้ำไหลจะตายช้านิดหนึ่งครับถ้าน้ำนิ่งๆแล้วก็ขุ่นๆนี่จะตายเร็วครับ มันไม่มีออกซิเจน
ครับ
ใกล้สิฮอดหมู่บ้านแล้วบ่เนี่ย
ครับครับน้ำ
เพราะว่าถ้าเหนือมันบ่หลากมากนะ
ครับ
เหลือเหลืออีกจักโลจังสิฮอดบ้านฮอดวัดนี่เนาะโยม หืม เหลือจักโลจังสิฮอดวัดนี่เนาะ
ประมาณก็ถึงโลแล้วก็เดี๋ยวเห็น
แม่นบ่นี่
ครับ
โอ้ มองเห็นเสาอากาศแล้วนะครับหมู่บ้าน โอ้ยมันก็ท่วมเบิดบ้านแล้วนี่เนาะ
ตกไง
ครับรวมรวมรวมยัง
แถววัดบ้านเก่าบ่อน่าจะมีแบบนี้บ้างนะครับ
ว่าว่าให้เราแล้วครับวัด
นั่งอยู่บนเรือเหมือนกับบ้านอยู่ลึกๆเลยนะครับ คงจะท่วมเยอะพอสมควรนะครับ ในบ้านก็ท่วมเบิดบ่ครับปกติบ่ท่วม โอ้แต่มองดูอย่างนี้เหมือนบ้านอยู่ลึกมากเลยนะครับ
มากันเป็นรักทางมาปีแล้วผมมันเบิดอยู่บ่
ไอ้อยู่หรอกครับมันบ่มีงูมันจะรักที่
แต่ว่า ถ้าเจ้าคอมเมนต์มานี่อ่านบ่ออกเลยตัวหนังสือมันมันมืด
เป็น
มีคนมารับชมอยู่สิบสี่คนครับ จังหวัดอะไรคะ จังหวัดอะไรครับ การนมัสการหลวงตา พระมหาเจ้าข่าว บ้านดอนว่านนะครับ
เอามีเฮือนเรื่องเดียวนี่บ่
บ้านดอนว่าน ครับ มีเรือมาอีกแล้วนะครับ โอ้ ไม่เห็นต้นข้าวสักต้นเลยนะครับเห็นแต่น้ำ เห็นแต่น้ำไม่รู้จะน้ำจะไปไหนนะครับ
ที่ดีไป ใช่เอาบ้านที่บ้าน
ครับ ย่านเป็นประวัติศาสตร์อยู่นะครับภาพนี้ครับ เป็นประวัติศาสตร์นะครับ คนกับเขาเพิ่งตั้งสิบสี่คนปกติสิประมาณ ห้าหกเจ็ด แต่ว่าอันนี้สิบสี่คนเหรอครับมาเบิ่ง คนมักบรรยากาศ แบบจังสี่นะครับ
เอาใช่เอาเพื่อนกันตอนวันนี้ แบบแบบนี้แบบนั้น
ครับ ครับบ้านคนนะครับผู้ใดที่สร้างทีหลังก็จะสร้างไว้ที่สูงนะครับถมที่ขึ้นนะครับ บางคนนะโอ้ คอกวัวคอกควายนะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่จะพักยังไงนะครับเวลาน้ำท่วม ที่บ้านเกิดจะน้ำท่วมอย่างนี้นะครับแต่มันจะเป็นที่ลุ่มนะครับตรงที่ ดอนจะไม่ท่วมนะครับ แล้วก็จะมีเรือออกไปหาปลานะครับปลาจะได้เยอะที่สุดก็คือตอนน้ำท่วมนี่นะครับ ในช่วงน้ำขึ้นใหม่ๆนะครับปลามันจะออกมาหากินนะครับอาหารมันจะเยอะนะครับ แล้วก็ได้ปลาเยอะทำปลาร้า เก็บไว้เยอะๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ไม่ดีก็คือข้าวนะครับข้าวมันจะตาย ไม่ได้ผลนะครับ ป้ายบ้านเพราะน้ำท่วมอยู่นั่นเนาะ โอ้แดดจ้ามากเลยนะครับ
ท้ายไปทางไหนเดี๋ยว
ถ่ายพัสทางครับรอบทิศทางครับเดี๋ยวคุณลุงตา มีแต่น้ำเบิดครับ
ท้ายนั่นแหละบอกเพื่อน
ตายเลยครับ เห็นเบิดครับ คือตัวใดที่หน้ากล้องมันปรากฏที่มันสิเห็นเบิดครับแต่ว่ามันแสงมันแจ้งหลายมันก็เลย
ยอดแสง
บ่
ประตูเข้าวัด
บ่ย้อนไปไสเลยมื้อนี้
เห็นประตูเข้าวัด เห็นบ่
เห็นวัดแล้วนะครับ
ใช่ประตูเข้าวัดที่ล่ะ
เห็นวัดแล้วนะครับประตูวัดจมเลยนะครับโอ้ ครับเหมือนเป็นบ่อน้ำทั้งหมดเลยนะครับ คงจะเป็นทุ่งนานะครับตรงนี้ อันนั้นวัดนะครับเห็นอุโบสถแล้วนะครับ
บอกมันเข้าทางนี้
อ่า
พวกเขาน้ำในบ้านเนาะ
เจ้าหน้าที่จะพาไปตรงไหนนะครับ
เออ
ห้ามพาเข้ากอไผ่เด้อเพราะว่าจะออกยากนะครับถ้าเข้าไปแล้ว
ความจริงจะไปรอบในบ้านน้ำนะ
อ่า เห็นหอกระจายข่าวสูงๆนะครับ มองดูนะครับ
อันจริงๆแล้วนี่ให้เขาทั้งในบ้านอยู่ มันก็เลยได้บรรยากาศถ่ายรูปน้ำหมู่บ้านน้ำ
โอ้ในวัดนะครับ ไม่รู้ว่าไปในวัดนี้จะมีที่ให้ยืนหรือเปล่านะ
มันออก อันนั้นอันนี้เพิ่นออกมากับวัด
เพิ่งมาเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับเพิ่งมาครั้งแรกในชีวิตนะ
อ่ะ
รอบๆไปรอบๆหมู่บ้านก็ดีพระเดชพระคุณครับพระเดชหูจัก
ย่างล้อเอา
ครับ
โอ้ยเพิ่นบ่ยากเพิ่นบ่ยาก
โอ้ วัดนะครับน้ำท่วมไปเยอะแล้วนะครับแต่ว่ามีพื้นที่ที่เป็นดินอยู่นะครับที่เหลืออยู่ ถ้าขึ้นอีกประมาณสักเมตรกว่าๆนี่หมดเลยนะครับไม่เหลืออะไรเลย โอ้ ศาลากลางน้ำนะครับ เหลือแต่ศาลาแต่พื้นศาลาไม่เหลือแล้วนะครับ
อันนี้สม
มีหอกระจายเสียงนะครับ สูงพอสมควร
ครับ
มีโบสถ์นะครับ
บอกบ่ฮอด
ตอบได้
ฮะ
กับผมอาตมาภาพยังไม่เคยมานะครับ
ฮะ สอบได้ครับ สอบได้
มาเป็นครั้งแรกในชีวิต
กั้นระดับน้ำไว้
โอ้ สงสัยจะกันไม่อยู่แล้วระดับน้ำนะครับ ชาวบ้านนะครับอยู่ที่โรงทานโรงครัวนะครับกำลัง
อันนี้ฟังมูล ครับ คนฟังเซ่
โอ้ ฟังเซ่บอกครับไก่เซ่เนาะ
ครับ นี่ก็รีบฟังแท้นี่
โอ้ บ่เห็นหยังแล้วเนาะน้ำท่วมมีแต่น้ำ
โอ้ยลืมบอกเขาไปในบ้านเว้ย
ครับ ที่ตรงหน้านี้เป็นโรงครัวแล้วก็ห้องน้ำนะครับเลยไปหน่อยก็จะเป็น
ย่างเอา
อุโบสถนะครับ
เอาก็ออกผมมาอยู่นี่
วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับเมตตามาเยี่ยมหลวงปู่นะครับหลวงปู่เตียงซึ่งเป็นเจ้าอาวาสท่านเคยอยู่ที่วัดบ้านเกาบ่อนะครับจำพรรษา
นะเป็นไงโอ้ยมันยังบอกกัน
ที่วัดบ้านเกาบ่อมานะครับ
แม่นบ่
จับกล่องซะครับ
เหยียบพอดี
ท่านเดี๋ยวเห็นฟังอยู่จังสี่ว่าจะได้กับบ่คือดอก
เอานะเอาโอ้โหลมเลย ลมเลยลงตา
ครับครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ เหยียบพื้นดินแล้วอุ่นใจแล้วนะครับตอนอยู่ในน้ำยังหวั่นใจอยู่ว่าจะเป็นยังไงนะครับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เดินทางมาถึงวัดบ้านว่านแล้วนะครับ น้ำท่วมยังไม่หมดยังเหลืออยู่ที่ไม่มากเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่ามันจะเย็นดีเด้อเวลาน้ำท่วมนะครับลมพัดมาแล้วเย็นสบายเลยนะครับ ไม่ร้อน อาจารย์มาวิเชียรอติเมโทนะครับเป็นผู้ถือร่มให้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มาแต่ไกลเลยครับสหรัฐอเมริกานะครับไม่รู้ว่ารัฐอะไรนะครับท่านบอกหลายครั้งจำไม่ได้นะ
ลุยเซียนาลุยเซียนา
และลุยเซียนานะครับ วัดวิมุตติวิมุตตินี่แหละครับแต่ไม่รู้วิมุตติอะไรนะครับ
อย่าเอากันดี ด้วยเลย
วิมุตติวิมุตติไม่ฟูหรือวิมุตติอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้ยังมีที่เยอะอยู่นะครับต้นแรกตกใจว่าจะไม่มีที่อยู่แล้วนะครับ แต่พอเข้ามาแล้วก็มีพื้นดิน
ผู้บ่มีหม่องอยู่เขาเจ้าก็มาอยู่วัด
ก็
เขาก็มาเลี้ยงอยู่วัด
ครับถ้าขึ้นอีกสองเมตรนี่ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ
เพิ่นจังการหยัง
นี่โชคดีนะครับยังมีพื้นสงสัยจะเอาดินมาถมไว้นานแล้วนะครับถมที่ไว้นานแล้ว แต่ก็ยังชื้นนะครับ
จะนิมนต์ทั้งของรายการหรือจะนั่งอยู่กันครับ
โอ้ ท่วมมาจังสี่จังมือแล้วนี่
หลวงปู่เพิ่นอยู่ไส
มือนี้มือที่สามครับ
มือนี้เป็นมือที่สามตี
พุทธบุญครับคุณ
น้ำท่วมมาสามวันแล้วนะครับโยมเขาบอกนะครับ
อยู่ไส
ครับท่วมมาสามวันแล้วนะครับ
นี่ก็กองรายการเพิ่นจะรอรับของ
มารอรับของบริจาค
ครับ ว่า นี่ ไปไหนเพิ่นจะมาให้หลายครับ
มีคนมาซอยตี
ตามเพิ่นมาซอย อันหลวงปู่อันอยู่กุฏเพิ่นอยู่ซื้อกุฏนี่ครับ
ว่าได้บอก
หลวงปู่เตียง
เออผู้เตียง
ครับครับ
ครับ
ผู้นั่งอาจารย์นั่งก่อนได้ครับ
โอ้
ก็จะไปพุ่น รายการ
อันยังรอผมจะก่อน
ครับครับครับม่วนม่วนครับผมสิบอกผู้เตียงก่อน
บอกผู้เตียงเด้อ เดี๋ยวมาต้มเพิ่นหน่อยน้ำ ถามเขาว่าเขาจังใจหยัง
ครับ มีญาติโยมผู้มีจิตเป็นบุญเป็นกุศลนะครับนำ
มันเกิด
อ่า อาหารต่างๆที่เป็นน้ำนะครับเป็นอะไรที่จะมาช่วยกันในช่วงน้ำท่วมนะครับ เพราะว่าบ้านนี้ถูกตัดขาดเลยนะครับ รถดีไม่สามารถจะเดินออกไปได้ขับออกไปได้นะครับต้องใช้เรืออย่างเดียวนะครับ แดดร้อนมากเลยนะครับ มีรถทหารอยู่นะครับ
โอ้ศาลาเพิ่น เอาศาลา
ในเขตของอำเภอ หัวตะพานนะครับก็จะเป็นวัดอ่านี้นะครับหมู่บ้านนี้ที่น้ำท่วมมากที่สุดเลยนะครับ สองสามปีปีไหนที่หนักสุดๆจริงๆนี่ต้องขอความช่วยเหลือนะครับต้องการความช่วยเหลือจาก ผู้ที่มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลนะครับก็จะนำพวกน้ำพวกอาหารต่างๆอาหารแห้งนะครับมาช่วยดูแลรักษาตอนนี้เข้ามาในอุโบสถแล้วนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาจะเข้าไปกราบพระใน อุโบสถนะครับ เข้ามาแล้วเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ เปียกครับพระเดชพระคุณสงสัยฝนมั้ง โยมเมตุมกันนั่งเบิงอยู่ครับ
แล้ว
มีคนมารับชมอยู่ยี่สิบเอ็ดคนครับ
แต่ได้เอาของขึ้นมาแม่ มาติดตะกอนมา โอ้มันก่อนหรอมา นางเจ้าว่าขึ้นมาหลังมา มามามา โอ้
ครับ หลวงพ่อเจ้าวาดนะครับหลวงปู่เตียงนะครับซึ่งเคยจำพรรษา นะครับอยู่ที่วัดบ้านเกาบ่อนะครับ เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
เอานิมนต์มา จะน้อยเอา
เจริญ พ่อเอ้ย พ่อพ่อเจริญ ขึ้นฮอดลูกโอ้ย หลวงพ่อเคยสิท่วมคักปานนี้คนหน่อยมาสองมื้อนะ
เป็นไปที่ตัวปนี่
คนหน่อย รถที่แรกอัน ปกติมันน้ำมันมันจะมาจากทางนี้เนาะ รถพากันเอากระสอบทรายน่ะ พากันขนเมียน่ะกองโกอยู่น่ะ
เป็นรัดน้ำ
ไปเลี้ยงกันไว้ทางนี้บาดได้แท่น้ำบาดสิมามันมาได้ทางนี้บาด มาอยู่อยู่มาแต่ทางมันโศกมามาพึ่งบ่เลย
น้ำลอยมากเลย
ก็น่ะก็เลยตัวนี้น่ะเลยเอากระสอบทรายไป
อันปีแล้วว่าซ้ำนี่บอก
หลายปีนี้หลายกว่าเลยคนหน่อย
หลายกว่า
คนหน่อย
ท่วมหลายกว่า
ท่วมหลายกว่าจนท่วมหัวปลูกสวนไว้งามๆม้วนไปหมดกัน แสดงว่าหลายกว่า
เอาใจเลยอีกคนนึงเด็ก ผู้เฒ่าไหม
คนหน่อยคนหน่อย
ท่านหน่อย
ใช่ไหม โอ้ย
จะเบิดท่านหน่อย
โอ้ยดีใจเลย
ใจละตาม ไม่ใช่หรอ ยับม่านดอกจะไหวกับเจ้าของ เอาม้วนม้วนม้วน เตรียมไว้แล้ว เอาทำบุญก็แม้เว้ยทำนักกันแต่ก่อน
เออ
ตายเอ๋ปวด อาอาบ อาอาบกับ
ยังก่อ พอดีเกือบน่าไปฟังอาจารย์เทศน์อยู่ ฮาดแพงละจำสี่อย่างห้าหยุดได้บ่หมด
โอ้ยดีใจว่าแม่น
จำได้แต่สองอย่าง
คันสั้นเขา
หนึ่งจุดยิ้ม
คันแม่น
แม่ก็รบกวน
ยินข่าวเขาจะได้ว่าอาราธนาว่า มา
บ่หยัง
มันจะได้อยู่โดดน้ำมาเทศน้ำแน่
เอานะ
ติดตามไลฟ์สดไปเรื่อยๆเด้อผู้มีความสงสัยก็จะได้รู้เรื่อยๆนะครับ
มันว่าญาติโยมก็สิ อิ่มอกอิ่มใจน้ำ
เดี๋ยวเอามือก่อนนะ
ว่าพอ มายาม
เอามันนี้
ขออนุญาตยืนนะครับ
เป็นเบิด
วัด บ้านดอนบ้านวัดดอนบ้านเลยเนาะ
ครับ
วัดดอนบ้านมามาเขียนมาให้ มันเป็นจะให้ท่วงเชื่อ บ่ได้บินบาตรกูเหมือนนี่
มันได้สองมื้อนี่นะคนนั้น มันมันหอบบ้านหลายเขาก็เลยว่าบ่ให้ไปบิน เพราะว่ามันก็เลิกโทษกัน เขาก็เลยออกมา ตามนี้ตามเกิดคนนั้น
ตามนี้ตามเกิด
คุณพ่อครับนี่อันหนึ่งที่ขอปรารถนากันถ้าแม่นล่มสลังพังผ่านไปก็จะให้เป็นบาปเป็นกรรม คือปีที่แล้วปีที่พอมา พ่อเอาให้ก็ว่ามันเอานี้ให้ คณะกรรมการโตเมื่อบาทคนมันเศร้าแล้วว่าจะได้ก็ว่าแต่ว่าตัวนั้นบ่ได้เอาให้ ก็เลยว่าโอ้ยก็ถือว่าหลาย หลายมุกบาทนี้ก็จะมันไผสิลืมไผน้อว่า ปีนี้ละที่พอมาอย่าง ว่า พ่อมึงบ่ได้เอาไป คณะกรรมการว่าซั่นมีขน้อยขน้อยก็แต่ว่ามันเอาแต่พอเอาถวายโซโต เลี้ยงโซนั่นก็ว่ามันเอาให้เจ้าจักมันไผจำกันแน่ คนบ้านมันบ่พอใจก็แล้ว ได้แล้วครับ ผู้นี้ เอ้า สาม สองคันคันจำพรรษาอยู่น้ำอยู่สอง แต่ว่าผู้คนนั้นเพิ่นไปจำอยู่บ้านแค่เพิ่นเอามาเพิ่นญาติว่าน้ำท่วม
โอ้หลวงปู่นี่เอง
วัดดอนว่าน
วัดดอนว่าน
แต่ท่านผู้นี้ผม
บอกเลย
บอก
แม่กับ
สวัสดีหลวงปู่ สบายดีจำผมได้บ่ล่ะ หลานชายตัวนี้เป็นหลาน
เพิ่นก็เป็น
ฮะ
เพิ่นก็เป็นพ่อแม่
ผมมาเยี่ยมมาทุกวัน
คือฮอดผม เวลาผมไปก็เลย
มามือเป่าเลย
เออมา ผู้นั้นบ่มานำบ่ บ่ ไม่บ่ บ่ บอกเอ้ยไม่กูบ่บอกเลย บอกมันก็ มันโทรมาอยู่ ว่ามาสั่นเพลนำแหน่เพื่อให้ญาติโยมได้อุ่นอกอุ่นใจ
โอ้ผมจำได้อยู่ตัวล่ะ เออ นี่ล่ะนี่นี่ว่าบ่ได้มาฉันเพลนะหลวงปู่
โอ้ยก็ว่าสั่นแล้วขออาราธนานี่เดี๋ยวนี้บ่าวนะเจ้านาซักคน เพิ่นว่ามาสันเพลให้ญาติโยมเลย
นั่งนั่งเขาบ่ค่อยสะดวก
ว้าว้ามันก็คงจะบ่มีพอสิใส่ เสา กองท่อก็ท่ออยู่เนาะ
ดึงดึงพัดลมมาเปิด
เอาให้รวมๆเดี๋ยวไป
ไปมาอยู่
พวกเพิ่นอยู่
บ่มาอยู่
ผู้นั้นอยู่บ่ ผู้ลบ บ่ได้พวกเพิ่นบ่ บ่พวกเพิ่นแน่เพิ่นได้มา กราบ
ครับ
มันก็บ่ค่อยเห็นดอกจากไปทางไหน
ก็ขออาราธนาไว้เป็นคนว่าเพียง ขอเป็นจังซั่นแหน่ความเจตนาของเขา เพิ่นอยากให้เป็นจังซั่นนะ ว่าบอกล่วงหน้ามาแล้วสิ อาราธนานี่ก็ โอ้ยเพิ่นก็สิได้นั่งอยู่
เอามาฉันเพลนี่บ่
บ่ตัวละ มาหอดไหน
อะไรกันมา อะไรกันมาจังบ่
ไม่ไม่มาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็น
มาก่อน
เดี๋ยวอาจารย์พูด
เป็นเพื่อนนะ เป็น
แล้วก็เลย
ออกไปมาแล้วก็
ไล่เฮือไปฮอดแถวบ้านนี่ล่ะ
อันนี้ทาง ของคณะสงฆ์และญาติโยมของบ้านกบเด้อ อันนี้บำรุงวัดพันบาท
ครับครับโยมท่านไปเอาทุกบ้านมา
โอ้ยบ่ต้องหรอก
เดี๋ยวไป
โอ้ย โอ้ย เจ้าว่าดูแลเอา
เออเที่ยวก่อนโอ้ยตกเงินโอ้ยหน่อย
ที่มอบให้กรรมการก็จะมอบก็จะบ่มอบก็แล้วแต่เจ้าอาวาส เด้อ
ครับ
เป็นข้อแจ้งประกาศเนี่ยนอกพรรษาเอา
ก็น้อยก็น้อย
อันนี้นะอันนี้ถวายส่วนตัวลูกละห้าร้อย
โอ้สาธุ
เด้อ
โอ้ย
ก็จะได้ใส่ใส่ตามอัธยาศัย แล้วก็ผ่าผู้รับใช้ครับ ขาดน้ำฝนคนละผืน เอา เอาสิเนาะ เอาเขียนไว้เลยแหละเด้อขนาดเด้อ นี่ตัว
โอ้เอาซ้อนดูเอา มาทุกปี
เอาแม่นอันนี้ให้
โอ้
คนเจ้าว่า บำรุงวัดท่านหนึ่ง เออ เอาสาธุน้ำขันเด้อ จะเข้า เข้าไป เอาขน่อยผู้ เอาหนึ่งสองสามสา ธุ
นิพพานาปัจจโยโหตุ
เอานี่แหละจะที่แบ่งกันเด้อ ขน่อย
ครับ
เอายกไม้ยกไม้ เอา ยกไม้ เอาปูปู เอาหนึ่ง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 เอา
สาธุ นิพพานาปัจจโยโห ตุ
อันนี้มาเยี่ยม และไปเนาะที่มีความกรุณาไปเยี่ยมผู้
แต่ว่า
เอาประกาศนะนะ
แต่ว่าได้ยินข่าวแต่คุณฮอดเลย ตาย
เอาก็มาจากบ้านเมื่อคืน
โอ้
นครพนม
เอาหน่อย
สามคืน วันนี้ข่าวน้ำท่วมไป
ตัวหน่อย จังว่ามือก้อนนั่นไปไปยามหลวงพ่อเทศ เพิ่นบ่สำบาย ว่าเอามือสิไปเสียบปลั๊กเสียบ มือมือแม่งไป ไปไปไป คุณหมอสุยพรเนี่ยนะ ก็เลย
เป็นเป็นที่แน่เรา
ให้
ให้ อืม
เพิ่นขาเส้นนี้เส้นน้อยๆนะเว้ย หูข้างขวานี่ตรงนี้มันตันมันบ่มันบ่ เลย
แต่ ว่าเพิ่นอยู่โรงพยาบาลนี่พอดีไปเยี่ยมหมอสมฤทธิ์ เป็นโยมประเทศเพิ่นเลยมานะ ก็เลยบอกให้ฟังนะ ครับ
หลวงพ่อ
เออ เอา สาธุสาธุผู้อยู่ใกล้เที่ยวมาดูดู สาธุสาธุ โอ้ยอัน วัดพระศรีได้เนาะ
บ่ครับน้องบอนครับ
อายุน้องก่อน
ครับ
เอาไว้ ไปที่กี่อยู่วัดพระศรี
ครับอยู่ตั้งแต่สมัยเป็นเณรครับ
เรียน
โอ้เจ้าพ่อ
เป็นเลขาคนเลย เป็น
อัน
หลวงพ่อ
หลวงพ่อมันก็อยู่เลย
ครับ
เอาอยู่น้องก่อนหลายเป็น
หาลูกครับ
ใครอยู่ แน่นอน
น้อยลูกเดียวครับ
พวกเดียว
ครับ